เมื่อติดตั้ง Server เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากลับมาที่เครื่อง Windows ของเรานะฮะ ก่อนอื่นทำการเปลี่ยน ไอ พี ของเครื่องนะครับ ให้อยู่กลุ่มเดียวกับ Server โดยคลิกที่ Start Setting Network Connection แล้วก็เลือก Local Area Connection ครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Property นะ เลื่อนมาที่ Internet Protocol เมื่อสักครู่เราเลือก Obtain ไอ พี Automatic เอาไว้นะครับ ตอนที่เราเซตเซตเราเตอร์เป็น Bridge นะครับ ตอนนี้เราต้องการให้มันอยู่กลุ่มเดียวกับ Server ก็ให้เปลี่ยน ไอ พี เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์ จุดอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำกับ Server นะครับ ส่วนหมายเลข Gateway ก็คือหมายเลขของ Server นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง หมายเลข ดี เอ็น เอส นะครับ ก็เลือกเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ close แล้วก็รอนะครับ อืมยังเซตไม่เสร็จนะ ก็รอมันนะ จากนั้นให้ทำการย้ายสาย LAN นะครับ เมื่อสักครู่เราเสียบสาย LAN ของเครื่องคิดเงิน เข้ากับเราเตอร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนครับ เสียบเข้ากับฮับนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้กลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ ไอคอนเชื่อมต่อเรียบร้อยนะฮะ จำได้ไหมครับว่าเราเซต ไอ พี ของ Server เป็นหมายเลข หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ซึ่งเราไม่ทราบว่ามันอยู่ที่การ์ด LAN ช่องไหนนะครับ อาจจะเป็นช่องนี้ on board หรือไม่ก็เป็นการ์ด LAN ตัวนี้นะครับ ทำยังไงถึงจะรู้ได้นะครับ ก็โดยการใช้คำสั่ง ping นะครับ <coughs> คำสั่ง ping ให้คลิกที่ start นะครับ เลือก run แล้วก็พิมพ์ ping เว้นวรรค หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง เว้นวรรค ลบ t นะครับ แล้วก็กดโอเค มันจะโชว์หน้าต่างแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะฟ้องว่าไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่เสียบสาย LAN เข้ากับ Server นะ เราก็นำสาย LAN ปลายด้านหนึ่งเสียบเข้ากับ hub นะครับ สีเหลือง ส่วนปลายอีกด้านหนึ่ง ก็ให้เสียบเข้ากับ Server นะครับ เราก็สุ่มนะฮะ เสียบรูล่างก่อน ถ้าเราเสียบถูกช่อง มันก็จะขึ้น reply แบบนี้นะครับ แสดงว่า ช่องที่มี ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือ ช่องล่างนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย นี่คือการวิธีการหาช่อง eth หนึ่ง นะครับ